สวัสดีครับ วันนี้ Volvo XC 60 นะครับ ติด ชุดขาจับคานขวางนะครับ เป็นของ Yakima นะครับ ตัวนี้เป็นงานตรงรุ่นนะครับ ไม่ดัดแปลงไม่เจาะตัวรถนะครับ นี่นะครับทั้งชุดก็จะมีชุดขาจับนะครับพร้อม คานขวางนะครับ ตัวนี้จะจับเข้ากับสันตามยาวของตัวรถนะครับ มียางรองให้นะครับ มีกุญแจล็อกกันขโมยให้แบบนี้นะครับ ทั้งสี่ฝั่ง แบบนี้เลยนะครับ ทั้งคู่เป็นงานของ Yakima นะครับ ไม่มีการเจาะเพิ่มนะครับ ตัวนี้ใส่อุปกรณ์เสริมได้หลากหลายชนิดนะครับ ทั้งกล่องบรรทุกสัมภาระนะครับ ทั้งแร็คจักรยานนะครับ ทั้งตะแกรงบรรทุกสัมภาระนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ คุณลูกค้าหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมใต้ description หรือคำอธิบายด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ